เปิดประวัติ นัตตี้ ยูทูบเบอร์ ชีวิตต่างจากพิงกี้ กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยล่ะค่ะ สำหรับกรณีของนัตตี้ ยูทูบเบอร์ ที่มีผู้เสียหายนับพัน แต่ชะตากรรมต่างจากพิงกี้ หอบเงิน สองพัน ล้านออกไทย หลังยกมือไหว้ขอโอกาสแก้ตัว โดยนัตตี้ นัทธมนคงจักร หรือนัตตี้ลีอา ยูทูบเบอร์ เจ้าของช่อง นัตตี้ ไดอารี่ ที่มีผู้ติดตามกว่า แปดแสน คน อายุ ยี่สิบเก้า ปี เริ่มโด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลบนแพลตฟอร์มโซเชียลแคม และจากการที่เธอชื่นชอบเพลงเกาหลีจึงได้ไปเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลี จากนั้นก็ผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์ ในช่องของเธอที่มีทั้งการร้องเพลงท่องเที่ยว รวมถึงเต้น cover เพลงเกาหลี จนกระทั่งตกเป็นข่าวหลังถูกผู้เสียหายหลายรายร้องเรียนปมโกงเงินผ่านการเทรดหุ้น มูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้นัตตี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่านัตตี้โกงเทรดพันล้าน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ นัทเองก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น เป็นความผิดของนัททั้งหมดค่ะ ที่ไม่ได้กระจายความเสี่ยงแบ่งพอร์ตหลายๆพอร์ต ในการเทรด ใช้พอร์ตเดียว รวมเงินทั้งหมดเทรดในโบรกเดียว และพอเกิดปัญหาก็ไม่สามารถถอนหรือเอาเงินในนั้นออกมาได้ ทุกอย่างเลยเดินทางมาถึงจุดนี้ ไม่เคยคิดจะโกงใครทั้งนั้น นัทตั้งใจทำทุกๆอย่างในชีวิตมาตลอด อยากขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเพราะอะไร นัทผิดเองทั้งหมดค่ะ ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนเดือดร้อน และทำให้หลายคนผิดหวังในตัวนัทนะคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่มีวันไหนที่ไม่เครียด ไม่มีวันไหนที่หยุดคิด เรื่องหาเงินคืนสักวัน ถ้าคนจะหนี หนีไปแล้ว ถ้าจะโกง โกงไปนานแล้ว น้อมรับทุกๆคำต่อว่าจากทุกคน อยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จากใจจริงๆ จากนี้ขอมุ่งหน้าหาเงินคืนทุกคนให้เร็วที่สุด แต่หลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์วิดีโอดังกล่าวแล้ว ก็ไม่ได้มีการอัปเดตข่าวคราวและชีวิตประจำวันอีกเลย จนมีผู้เสียหายเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ว่าเธอได้หนีออกจากประเทศไปแล้วค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามูลค่าเงินที่เสียหายนั้นสูงมากๆ พอๆกับเรื่องราวของนางเอกพิงกี้เลยก็ว่าได้ แต่ชะตากรรมของทั้งสองนั้นต่างกันมากค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามเรื่องราวกันต่อไปนะคะ